ellon News บทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ราคาทองคำ Spot ล่าสุด 3,391 USD ต่อออนซ์ เปลี่ยนแปลง ลบ 2.09 USD จุดเด่นสำคัญวันนี้ ราคาทองคำ Spot ทรงตัวใกล้ 3,391 ต่อออนซ์ โดยมีการปรับตัวลงเล็กน้อยประมาณ 0.08%ขณะที่ตลาดกำลังประเมินผลการประชุมนโยบายล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐ ธนาคารกลางสหรัฐ Fed คงอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานไว้ที่ 5.25 ถึง 5.50%เป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกัน อ้างถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง และตลาดแรงงานที่ยังคงแข็งแกร่ง สรุปประมาณการทางเศรษฐกิจหรือ SEP ของ Fed บ่งชี้ถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 2 ครั้ง ครั้งละ 25 basis point รวม 50 bps ในปี 2568 ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณ Dovish ที่ช่วยสนับสนุนราคาทองคำ แม้ว่าการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังคงทรงตัว ความชันของเส้นอัตราผลตอบแทน ราคาพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี ลบ 2 ปี ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณบวก 0.43% 10 ปีที่ 4.371 2 ปีที่ 3.941%เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากเมื่อวาน บ่งชี้ถึงเส้นอัตราผลตอบแทนที่เป็นบวกเล็กน้อย และความไม่แน่นอนของตลาดอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจ กองทุน ETF ทองคำรายใหญ่ ปริมาณการถือครองที่คงที่ในช่วงที่ผ่านมา โดยไม่มีรายงานการไหลเข้าหรือไหลออกอย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนให้เห็นถึงความระมัดระวังของนักลงทุน ขณะที่รอสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายของ Fed และแนวโน้มเงินเฟ้อ ไม่มีข้อมูลใหม่ในผลการค้นหา อิงตามแนวโน้ม ETF ล่าสุด โอกาสโดยนัยยะของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของ Fed ในการประชุมครั้งต่อไป ยังคงต่ำมาก น้อยกว่า 15%สำหรับเดือนกรกฎาคม โดยตอนนี้ตลาดคาดการณ์โอกาสประมาณ 70%สำหรับการปรับลดครั้งแรกในเดือนกันยายน แนวโน้มทางเทคนิค ทองคำยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้น โดยซื้อขายภายในช่องทางขาขึ้น การวิเคราะห์ทางเทคนิค ชี้ให้เห็นถึงการปรับฐานขาลงที่เป็นไปได้ไปยังแนวรับที่ 3,365 แต่การดีดตัวขึ้นจากระดับนี้อาจทำให้ราคามุ่งสู่จุดสูงสุดใหม่เหนือ 3,515 การทะลุระดับ 3,315 ลงไปอย่างชัดเจน จะลบล้างสถานการณ์ขาขึ้น และส่งสัญญาณความเสี่ยงขาลงเพิ่มเติมไปที่ 3,265 ตัวชี้วัดโมเมนตัมแสดงให้เห็นว่าผู้ซื้อยังคงกระตือรือร้น แต่ตลาดมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงความคาดหวังนโยบายของ Fed และอัตราดอกเบี้ยพันธบัตร ellon News อาวุธลับนักลงทุน ข่าวด่วนเรียลไทม์ส่งตรงถึงคุณ